อาชญากรรมความรุนแรงเกิดขึ้นมากมายเลยค่ะ ซึ่งเป็นข่าวดังมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นคดี The Icon Group ค่ะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆ คุณวนานุกูลคะงานสัมมนาในวันนี้ค่ะ เกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
ครับสำหรับงานสัมมนาในครั้งนี้นะครับโครงการสัมมนาวิชาการเกิดขึ้นตามดำริของท่านรองศาสตราจารย์ ดรธาตรีมหาตรัตน์นะครับอาจารย์ผู้สอนวิชาสัมมนาการบริหารงานยุติธรรมและสังคมนะครับหลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาอาชญาวิทยา ครับผมและสำหรับในการพูดคุย ในครั้งนี้นะครับจะเป็นการพูดคุยในเรื่องอาชญากรรมออนไลน์ครับในหัวข้อเรื่องอาชญากรรมออนไลน์รู้เข้าใจป้องกันภัยพร้อมรับมือนะครับซึ่งซึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาชญากรรมนะครับ
เนี่ยผมคิดว่า วัตถุประสงค์ที่สาขาอาชญาวิทยาเพราะเราศึกษาถึงเรื่อง การทราบถึงสาเหตุของปัญหา แล้วก็ข้อสรุปก็คือที่เราต้องการหาคำตอบก็คือเราจะหาวิธีการป้องกันยังไงนะครับอันนี้คือหลักของการศึกษาในในวิชาอาชญาวิทยากระบวนการยุติธรรมในสังคมครับก็ในส่วนของผมคงมีเท่านี้นะครับถ้ามีท่านใดเสริมหรืออยากจะซักถามก็เชิญได้เลยครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์มากเลยนะคะ ค่ะแล้วจากที่คล้ายกับของ The Icon หรือว่าแชร์ลูกโซ่ไหมคะรบกวนยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนให้หน่อยค่ะอาจจะขอเริ่มจากอาจารย์กฤษกรนะคะ
เป็นวิธีการหาคนใหม่เข้ามาในวงเรื่อยๆครับซึ่งในลักษณะประมาณนี้
แล้วเดี๋ยวขอสอบถามเพิ่มเติมนะคะแล้วลักษณะมูลค่าความเสียหายนี่ประมาณเท่าไหร่คะที่เขาที่ทำมา
โอ้ ถ้า เป็นอ่ะมันก็มีตั้งแต่สเกลเล็กๆนะครับอย่างเช่นพวกแบบว่า
ในลักษณะลักษณะใดบ้างคะหรือแบบน่ารับการเยียวยาจากหน่วยงานไหนได้บ้าง อันนี้ขอพูดเสริมว่าหน่วยงานใดที่เกี่ยวข้องค่ะที่จะต้องเข้ามารับผิดชอบในเรื่องนี้บ้าง
ก็เวลาที่มีการก่อคดีนะครับหรือว่ามีคดีเกิดขึ้นในลักษณะนี้หน่วยงานแรกที่คนมองหา ตำรวจก่อนอยู่แล้ว ซึ่งตำรวจเนี่ยเราก็มีหน้าที่ในการ รับแจ้งคดีรับเรื่องร้องทุกข์สอบปากคำผู้เสียหายแล้วก็สืบสวนจับกุมพยายามติดตามครับจากเพจของ ดี เอส ไอ เองเพจของตำรวจไซเบอร์เองเพจกระทรวงยุติธรรมเองดีกว่าหรือเพจของกปงก็ได้ ก็เราจะพยายามประชาสัมพันธ์เวลาเรามีการเปิดยื่นรับสิทธิ์ตรงนี้ ครับ
ท่านอาจารย์
ก็ผมเสริมในกรณีของการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะท่านเอง
คำถามต่อมาใช่แต่สามอยากจะทราบนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอาชญากรรมรูปแบบนี้ที่เกิดขึ้นนะคะคนประเภทใดตกเป็นเหยื่อมากที่สุดนะคะที่ขออนุญาตสอบถาม
เพราะอะไรครับ เพราะสิ่งที่ผมทำเมื่อหกปีก่อนเนี่ยนะ มันถูกเปลี่ยนวิธีการไปหมด นะแต่ที่ นะถ้าใครเรียนอาชญาวิทยา หลักของการเกิดอาชญากรรม อย่างคลาสสิกก็คือทฤษฎีสามเหลี่ยมอาชญากรรมโอกาสเนี่ยปัจจุบันมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว นะแต่เดิมการฉ้อโกงต้องเจอหน้ากันหลอกลวงนะถึงจะได้ไปซึ่งทรัพย์สินถูกไหมครับแต่ตอนนี้โอกาสอยู่ที่ไหนครับอยู่บนท้องฟ้า นะตอนนี้มีเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามา
มีท่านไหนจะเสริมต่อไหมคะ
ก็เหมือนกับว่าที่ในในเรื่องของการขายตรงครับที่ที่อำพรางนะครับในหลายๆบริษัทนะครับในเรื่องของแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมสองสองส่วนก็คือการเปิดบัญชีม้า ตามพระราชกำหนด เอ่อการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ทางเทคโนโลยีสองห้าหกหกเนี่ยนะครับ
ก็การสนทนาช่วงที่สามนี้นะคะก็ ท่านใดมีคำถามจะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะเรามาสู่ช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ ของเรา
ครับก็ผมสุทัศน์ปานสอนนะครับผมเรียนอยู่ตอนนี้กำลังการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือแชร์ลูกโซ่หรือว่าอาชญากรรมไซเบอร์อาชญากรรม เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ
หลังซอยมีความสุข ที่จะต้องผ่านวงเล่าที่จะต้องผ่านนะวันดีคืนดีเราอาจจะโดนลูกหลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ถูกไหมนี่สังคมนะครับหรือว่าสังคมในในส่วนรวมในตกเป็นเหยื่อด้วยนะ เพราะฉะนั้นเพราะเหยื่อประเภทที่สองเนี่ยทางอ้อมเนี่ยอาจจะเกิดขึ้น
โดนเป็นหมื่นก็มีนะคะอาจารย์แต่ก็ไม่ได้คืนอย่างเงี้ยคือคือเราจะป้องกันหรือว่าแก้ไขหรือว่า จริงๆเราจะได้เงินคืนไหม
จริงๆแล้วนะครับเอ่อเอาเอาที่ประสบการณ์ตรงนะครับคือการโดนหลอกลวงอะไร
เป็นของฝั่ง